やがてあなたたちは
ในสุดพวกคุณพวกคุณก็เดินทางมาถึงบริเวณที่ใกล้กับโบสถ์
教会の近くへとやってきた。周囲に漂う不吉な気配は、
รอบๆเต็มไปด้วยกลิ่นอายของลางร้าย พวกคุณรู้สึกว่าศัตรูใกล้เข้ามาทุกที
敵がすぐ近くにいることを。なんか
แปลกจัง
本当にそんな気配がしてきたぞ。
ทำไมรู้สึกอึดอัดแบบนี้กันนะ พวกเขาทำได้ยังไงกัน
そして
แล้วตัวอย่างนี้ถึงเวลาของศึกชี้ชะตาแล้วล่ะ
決戦の時が来た。
さあ、行こう。
พวกเราไปกันเถอะ
フロリアン、
ฟอเรียนรอเดี๋ยว
待って。
どうしました？
ไปแล้วไปเหรอ
外で待っていろ。
คุณรอเราอยู่ข้างนอกเถอะอย่าเข้าไปเลย
ソウルドリンカーは一度あなたの意識に侵入したことがある。
คุณเคยถูกอสูรกลืนวิญญาณกันก่อนไปแล้วครั้งหนึ่ง แบบนี้มันอาจจะสามารถควบคุมจิตใต้สำนึกและควบคุมร่างคุณอีกครั้งได้ง่ายๆเลยนะ
再び侵入して体を操ることは、それに
อีกอย่าง
奴の本体に近いところで侵入されれば、
ในตำแหน่งที่ใกล้กับมันขนาดนี้ร่างกายที่เคยถูกกัดกร่อนอาจจะกลายเป็นสภาพเป็นแบบไหนก็ได้นะ
体にどんな異変が起こるかわかる。
だからこそ
เพราะอย่างนั้นแหละฉันจึงต้องไป
私は行かなければなりません。
ฉันต้องอยู่ข้างหน้าที่สุด หรือว่าคุณจะ
もしかして。
はい。
ใช่แล้ว
奴を私の体の中に。
ฉันจะล่อมันให้เข้ามาในร่างฉัน
危険すぎる。
อันตรายเกินไป
最悪の場合、
อย่างแย่ที่สุด ฉันอาจต้องจำใจฆ่าคุณเลยนะ
あなたは殺さないといけない。
คุณเข้าใจถึงความร้ายแรงครั้งนี้หรือเปล่า
分かっているの？
十分承知しています。
ผมเข้าใจดี แต่ถ้าแบบนั้น
でもそれで
พวกคุณก็จะได้เห็นเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นอย่างไรล่ะ
あなたたちのターゲット、奴は操りやすい体から簡単に逃げたりはしないはずですから。
มันไม่ยอมออกไปจากร่างกายที่ควบคุมได้ง่ายๆแน่ และคุณก็ไม่จำเป็นต้องกังวลว่ามันจะออก
あなたも仲間たちが取り憑かれる心配を。
อาจจะไปครอบงำเพื่อนของคนอื่น
Clorinde さん、
คุณ Clorinde คุณไม่เหมือนกับฉัน
私と違って
คุณเป็นนักล่าเงาที่ทรงพลังและที่เที่ยงตรง
あなたは強くてまっすぐなファントムハンターです。
นี่คือความ ผิดที่ฉันทำลงไป ฉันก็ควรจะแบกรับมันด้วยตัวของฉันเอง
自分が犯した過ちというより、
หรือจะให้พูดอย่างก็คือ
そうしないと気が済まないのです。
ฉันจะไปต้องทำแบบนี้
私自身の誇りのために
คุณก็คิดซะว่า
あなたに決闘を申し込んだと思っていただけませんか。
ฉันต้อง ฉันขอท้าประลองคุณด้วยเกียรติเกียรติยศของตัวเองก็แล้วกัน
手加減は一切必要ありませんから。
ได้โปรดอย่าเอามือนะ
わかった。
เข้าใจแล้วล่ะ
フロリアン。
ฟอเรียน ฉันในนามตัวแทนประลอง
決闘代理人の名のもとに
ยอมรับคำท้าประลองของ
決闘の申し込みを受け入れよう。
จากคุณ และขอแสดงความเคารพกับคุณ
あなたに敬意を表する。
ありがとうございます。
ขอบคุณมากนะ
さて、
ไปกันเถอะ
本題に入ろうか。
ได้เวลาลงมือแล้วล่ะ ทำให้เจ้ามอนสเตอร์นั้นสถานสถานใต้คมดาบของนักล่าเงาอีกครั้ง
ファントムハンターの剣先に震える魔物。
リリリリアルだね。
全然聞いてないぞ。
倒せない魔物などいない。その時、ファントムハンターの宝に秘められた力が手の中に集まり始めた。
宝？もしかして。
鍵は歴代ファントムハンターの名前よ。
でもどうすれば。
パイモン、忘れたのかい？僕たちの切り札の技能。
彼らは名乗りも求めないが、人々の召喚には必ず応える。
ファントムハンターウォルト、変幻自在なマジシャン、幻影旅団の処刑人よ、姿を現せ。
ファントムハンターエスト、黄金の意志の継承者、暗影旅団の審判官よ、僕の召喚に応じよ。
ペトロニラ、秩序と正義の守護者、一番敬愛するファントムハンター。親友を助けてくれて、大切な友情を与えてくれて、ありがとう。お願い、私に力を貸して。
我らファントムハンター、召喚に応じよう。魔物が倒され、
ด้วยเหตุนี้
魔法使いも討伐された。
มอนสเตอร์จึงถูกจำกัดถูกถูกกำจัด และจอมเวทก็ถูกปราบปรามไป
その後、
หลังจากเหตุการณ์นั้นเมืองหลวงก็ได้รับความ
王都に再び平和な日々が訪れた。
สันติสุขกลับคืนมาอีกครั้ง พวกขุนนางก็โดนที่โดนครอบงำก็มองเห็นความผิดที่ตัวเองทำลงไป
心を支配されていた臣下たちは、国を救った英雄である
บางครั้งก็จำชื่อของฮีโร่เหล่านั้นได้
彼らの名前を覚えている者もいれば、
จำได้ว่าพวกเขากอบกู้ดินแดนแห่งนี้ แน่นอน
何も知らず
มีบ้างคนที่ไม่รู้เรื่องและใช้ชีวิตของตัวเองกันต่อไป
生き続ける者もいる。これが
นี่คือนักล่าเงาพวกเขาคอยไล่ตามเงามอนสเตอร์ในความมืดมิดและเพื่อคอยกำจัดและขับไล่พวกมัน
不穏な影を追いかけ、蹴散らし、狩り尽くす。人々の記憶にとどまろうととどまらなかろうと、
พวกเขา จะปกป้องเมืองแห่งนี้ และปกป้องชีวิตของผู้คนตลอดไป
彼らはこの町を守り、
ไม่ว่าผู้คนจะจำชื่อของเขาได้หรือไม่ก็ตาม
人々の暮らしを
おしまいかい？
อันนี้ก็ถือว่าเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของสคริปต์แล้วใช่ไหม
素晴らしい結末でしたね。
พวกคุณได้ตอนจบที่ดีนะเนี่ย
素晴らしいストーリーだったよ。
เป็นในเรื่องที่ไม่เร็วเลยนะ ทีแรกก็คิดว่าเป็นแค่สคริปต์การผจญภัยทั่วๆไปเฉยๆ
最初はありふれた冒険物語だと思っていたけど、ストーリーが進むにつれ
แต่ยังใกล้ตอนจบมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่ามันออกมา
構成や細部にこだわっている感じが伝わってきた。
แบบชาญฉลาด และทำออกมาได้ดีทีเดียวเลยล่ะ
特に最後の決戦のシーンは
โดยเฉพาะตอนฉากที่ตายนั่นน่ะทำออกมาได้สมจริงสุดๆเลยล่ะ
うん、
จริงด้วย
そうだね。
คิดไปถึงแล้วว่าอาวุธที่พวกเราได้มาจากสมบัตินั่นจะมีเอฟเฟกต์เหล่านั้นอยู่ด้วย
宝物庫で手に入れた武器。
そうそう、
นั่นสิตอนที่พวกมันเปล่งแสงในมือของเราเราตกใจแทบแย่นะ
手に持った武器が輝き出した時は本当にびっくりしたよ。
เมื่อกี้ลองศึกษาดูอีกพักหนึ่งแต่ก็ไม่เห็นจะเปล่งแสงอีกเลย
でもじっくりか。あ、武器も小道具だから後で回収するんだよ。
อาวุธตัวนี้เป็นพ็อปต้องเก็บไปคืนสินะ
ここに置いとくよ。
ฉันวางไว้ตรงนี้นะ
フリーナ様、
ท่านฟรีน่า
楽しんでいただけましたか？
สนุกไหมคะ
うん、楽しかった。
แน่นอน ถ้าครั้งหน้ามีบอร์ดเกมสมบัติอีกแล้วก็อย่าลืมเรียกเราด้วยนะ
またこういうテトシアをやるときがあれば。
もちろんです。
ได้เลยไม่มีปัญหา แล้วก็สมัครสมาชิกลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
では、
งั้นขอตัวกลับก่อนนะระหว่างทางมีเรื่องอยากคิดทบทวนดูหน่อยนะ
僕は先に失礼するね。帰りながら物語フロリアンが目を覚ましたら
คุณฟอร์เรียนฟื้นขึ้นมาแล้วช่วยทักทายเขาแทนเราดีนะ
代わりによろしく伝えておいてくれ。
รบกวนเขาแย่เลย
よっぽど疲れているんだろうな。
เมื่อกี้เขาก็เหนื่อยมากจนหลับไปแล้วล่ะ
そうですね。
คุณพูดถูกนะ
相当疲れていたのでしょう。
คงลำบากแย่
ではみんな、
งั้นไปเจอกันใหม่นะทุกคน
また会おう。
もう
ตอนนี้ถามได้แล้วใช่ไหมล่ะ
聞いていいよね。
うん、
ฉันว่าน่าจะได้นะ
いいと思うよ。
一体どういうこと？
มันเรื่องอะไรกันนะเนี่ย
気づいていたのか。
รู้ตัวมาตั้งนานแล้วเหรอเนี่ย ตอนที่เราหลับตาในถ้ำมันมีพิรุธมากเลยล่ะ
洞窟で目を閉じろっていう。
聞きたいところぐっとこらえたのよ。
ฉันอุตส่าห์ทนมาตั้งนานแล้วถามถึง ถึงจะถามตอนนี้เนี่ยเพราะโคลินเธอน่ะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
Clorinde は何事もなかったかのように振る舞ってたし、
ส่วนฟลอริน่าก็ดูเหมือนจะไม่สังเกตเลยด้วยซ้
フリーナったら全然気づいてない。
幻想を壊したくないって気持ちは
ำดูท่าคงจะไม่มีใครสังไม่มีใครอยากเปิดม่านแห่งจินตนาการสินะ
みんな同じだったみたいだね。
一体何の話だ？
พวกเธอพูดอะไรกันเหรอ จริงๆฉันก็รู้แล้วแหละ
え、パイモンも気づいてなかったの？
ไพมอนมันรู้เรื่องเหรอเนี่ย ขอโทษดีนะ
ごめんごめん。
แต่ตอนนี้ปิดหูไว้ก็ยังทันนะฉันปิดให้เลยไหมล่ะกัน
今からでも耳を塞いでて。
後の祭りだと思うけどね。
ยังยังไงก็ไม่ทันอยู่แล้วหรือเปล่า
え？っ
หรือว่าทุกคน
てことは、
หมายความว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเมื่อกี้
さっきまでの出来事は
ไม่ใช่ฉากที่วางแผนไว้ตามสคริปต์งั้นเหรอ
シナリオじゃ。
最初から普通のテトシアとは違った。
บอกว่า นี่ไม่ใช่บอร์ดเกมสมบัติทั่วไปมาตั้งแต่แรกจะดีกว่านะ
と言った方がいいかな。
え？ええ
なんだ、
เสียงดังจังเลยอ่ะ
騒がしい頭
ปวดหัวมากเลย
が。
おい、早く起きろよ。
ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะลุกขึ้นมา
痛いよ、この。
นี่มันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย เอออยากเขย่าสิโอ้ย
ゆすらないでください。
ฟอร์เรียนเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณฟังอย่างละเอียด
お、おいらの聞き間違いじゃないよな。
นี่ฉันไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม คือหลังของสคริปต์นี้พวกคุณคิดกันสดๆเลยเหรอ
シナリオ、嘘をつかれたのはムカつくけど、
การโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะแต่ในเรื่องของฟอน
フロリアンの創作力もClorinde の臨機応変な対応。
ฟอร์เรียนคิดขึ้นมาต้องยกนิ้วให้เลยนะ การแสดงแบบด้นสดของ Clorinde ก็ด้วย
ステージの上で道具を忘れたことに気づいて、
อยากกับนักมายากลขึ้นเวทีและลืมอุปกรณ์เลยสร้างทริคมายากลที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาใหม่เลยละ
その場で素晴らしいマジックを考え。
そんな怪しい方持つ子だって分かってたら、
ถ้าสมมติว่า ฉันรู้ว่าคลังสมบัตินั้นมีปัญหา
おいら怖くてとっくに逃げてたかもしれない。
ฉันอาจจะวิ่งหาจุดตู่ไปแล้วก็ได้
恐れるに足りない。
ก็แค่เรื่องเล็กน้อยนะ
Clorinde にとっての
ไม่เคยคิดว่า
恐れるに足りない場面は、
เรื่องใหญ่จะคิดครับว่าเรื่องใหญ่จะออกมาจากปากเธอหรอกนะ
他の人からしたら度肝を抜かれるほどなんだってば。
เลือกพูด ขึ้นมาสักอย่างสิ อาจทำให้ตกคนตกใจไปเลยก็ได้นะ
私は慣れてしまったのかもな。
ฉันคงชินไปแล้วล่ะมั้ง
ええ、Clorinde の毎日ってどれ
ชีวิตของเธอโลดโผนขนาดไหนแล้วเนี่ย
だけ刺激に満ちてるんだよ。
ไม่น่าล่ะตอนเป็นผู้ดำเนินการ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหนเธอก็รับมือได้ตลอดเลย
だからゲームマスターをや
フロリアン、
ส่วนคุณฟอเรียน
あなたの
弁明するつもりはありません。
ฉันไม่มีอะไรจะโต้แย้ง ฉันจะไปที่กองตำรวจเพื่อสารภาพความผิดที่ตัวเองทำลงไปและรับการลงโทษ
今すぐ警察隊のところに行って、自分。
私に言わせれば、
แต่ฉันกลับรู้สึกว่าคุณได้รับลงโทษมามากพอแล้วล่ะนะ
あなたはもう十分。
え？
ว่าอย่างไงนะ
最初こそ理に目がくらんでいたようだが、
ถึงแม้ตอนแรกจะถูกผลประโยชน์บังตา
最終決戦の時、
แต่ว่าการกระทำในศึกชี้ชะตา
あなたは行動をもって
ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคุณเองก็เป็นนักล่าเงาที่มีคุณสมบัติ
自らのファントムハンターとして、
คนหนึ่งเช่นกัน
あなたが。
ファントムハンターとしての役目を果たし続けることが、
เมือง สำหรับเมืองแห่งนี้แล้ว บางที
この町のためになるのではないだろうか。
การที่คุณทำงานนักล่าเงาให้ดีต่อไปอาจจะสำคัญกว่านะ
しかし。
แต่ว่า
無論、
แน่นอน
鍵を持って二人のファントムハンターを訪ね、
คุณก็ยังต้องถือกุญแจต่อไป จากนั้นก็ขอโทษนักล่าเงาอีกสองคนและชดใช้ตามที่อีกฝ่ายเรียกร้องมานะ
きちんと謝罪した上で、相手の提示した
はい。
ครับ
しかし他のことについては、
จากนั้นแล้ว คุณก็ได้พิสูจน์เกียรติยศของตัวเองในการประลองของฉันไปแล้วล่ะนะ
私との決闘で、あなたはすでに。
では、
ฉันจะทำตามที่คุณบอกก็แล้วกันเดี๋ยวฉันจะไปคืนกุญแจทั้งสองดอกให้กับพวกเขาเอง
仰せの通りに。今改めて
ขอบคุณพวกคุณมากนะ
皆さんにお礼を言わせてください。
โอกาสทั้งสอง โอกาสที่ทั้งสองคน
私にもう一度チャンスをくれた皆さんの期待を絶対に裏切らないことを、
เอาไอโอกาสที่สองที่ทุกคนมอบให้จะไม่มีทางทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน
ファントムハンターの名において誓います。
ขอสาบานด้วยเกียรติของนักล่าเงาเลย
それでは
ทางไงก็ไว้เจอกันใหม่นะ
またお会いしましょう。
ところで、
พอพูดถึงนักล่า
洞窟の宝はどうするつもりだい？
นักล่าเงาสมบัติที่อยู่ในถ้ำจัดการยังไงเลยอะ
現状復帰だ。
ปล่อยไว้อย่างนั้นละ
本当にそれでいいのか？
จริงเหรอ ไม่ปล่อยให้คนสมัยนี้
街のみんなに解放して
มาดูและจดจำพวกเขาไว้หน่อยเหรอ
ああ、
ไม่ละ
それがファントムハンターたちの選んだ道だ。
นี่คือสิ่งที่พวกเขาเลือก นี่แหละคือวิถีของนักล่าเงา
私も同じだ。
ต่อให้เป็นฉัน ฉันก็อยากทำงานต่อไปในฐานะตัวแทนประลองเช่นเดียวกัน
これからも決闘代理人として
ฉันไม่อยากให้ใครมาจดจำฉันในฐานะนักล่าเงาหรอกนะ
役目を果たしていきたいと思っている。
魔術師の道とはだいぶ違うけど、
คนละเรื่องกับวิถีของนักมายากลเลย
Clorinde さんの決定には敬意を表するよ。
ว่าแต่ ฉันขอชื่นชมในการตัดสินใจของคุณ Clorinde นะ
あれ？
จู่ๆฉันก็นึกขึ้นมาได้
そういえば、
ในเมื่อไม่ใช่เอฟเฟกต์การแสดง
最後戦った時、武器が光っただろ？
ถ้างั้นช่วงการต่อสู้ตอนสุดท้าย ทำไมอาวุธของเราเปล่งแสงขึ้นมาล่ะ
演出じゃな。
過去にファントムハンターは
เพราะว่านักล่าเงาอดีตจะทำการไล่คาถาใส่อาวุธเพื่อปราบปรามมอนสเตอร์นะ
武器に魔物を制圧するための術式を施していた。
เมื่อสัมผัสถึงมอนสเตอร์ที่อยู่ใกล้เคียง พวกมันก็จะเปล่งเปล่งแสงขึ้นมาเองนะ
魔物を感知すると、
ああ、だからあいつの動きを抑えることができたのね。
ไม่น่าล่ะ สุดท้ายถึงหยุดการกระทำของเจ้าหมอนั้นได้จริงๆ
私、本当に召喚が成功したのかと思っ
ฉันคิดว่าการอัญเชิญจะได้ผลจริงๆซะอีก
成功した部分もあると言えるかもしれない。
ก็คงได้ผลไม่มากก็น้อยหรอมั้ง
んというと？
หมายความว่าไงเหรอ
おそらく
อสูรกลืนวิญญาณที่ถูกปิดผนึกเอาไว้ฉันเดาว่าน่าจะออกมาจากยุคเดียวกันกับนักล่าเงากลุ่มนั้นนะ
封印されていたソウルドリンカーは、例のファントムハン、皆が名を唱えたファントムハンターたちは、
และชื่อที่ทุกคนที่พวกเธอพูดออกมาล้วนเป็นชื่อของนักล่าผู้กล้าหาญ
かつて奴の同胞を数えきれないほど買った、
ที่สังหารผู้เดียวกัน
最も勇敢な狩人たちだ。
ผู้เดียวกับมันนับไม่ถ้วนพอได้ยินชื่อเหล่านั้นทักก็ทำให้พวกมันกลัวหัวหดนะ
名を聞いたとき、奴は明らかにおじ、
名前にはそんな力もあるんだな。
เพิ่งรู้ว่าชื่อก็ทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอเนี่ย
ナビア、
นาเบีย
先ほど召喚した時に唱え、
เมื่อกี้ตอนที่อัญเชิญเธอพูดว่า
ん？
อ่า
ああ、
แต่ทั้งหมดนั้นเป็นความจริง
あれは私の本心。
ไม่สิเออ เป็นคำในบทต่างหาก
ああ、いや、だからその、
ถ้ามันผ่านไปก็พอแล้วล่ะ อย่าต้องให้ฉันพูดซ้ำ
本心を言ったってお芝居。
น่าอายชะมัดเลย
ありがとう。
ขอบคุณนะที่เป็นอย่างนั้น
まあ、
พอเธอ
あんたと私の仲だしね。
พวกเราก็คนกันเองนะ
うん、そ、その話はおしまい。
เออไม่คุยเรื่องนี้ละ ฉันขอดูน้ำไปก่อนพวกเธอรีบตามมาละ
私先に行くから。わあ、
เออหนีไปซะแล้วล่ะ
逃げちゃったぞ。
じゃあ、
งั้นฉันก็ขอตัวก่อนนะ
僕もそろそろ失礼するよ。
วันนี้สัมผัสถึงเรื่องราวสุดยอดเยี่ยมเลยล่ะ
今日は収穫が盛りだくさんだったな。
กลับไปเล่าให้ทุกคนฟังได้ทั้งคืนเลยแหละนะ ไว้เจอกันใหม่นะ
帰ったら、うん。
อืม แล้วเจอกันวันหลังล่ะ
また会おう。
旅人、
ลูมิน ถ้าไม่มีใครจำชื่อของเธอได้
もし誰もあなたの名前を覚えていなくても、
และการเดินทางของเธอไม่มีใครยกย่อง งั้นเธอคิดว่าความหมายของการเดินทางในครั้งนี้จะยังอยู่ที่ไหนกันล่ะ
誰もあなたの旅のことを語らなくても。
たとえ誰一人覚えていてくれなくても、仲間と過ごした時間、そして一緒に描く未来に意味がある。
ต่อให้ไม่เป็นที่จดจำ แต่บางทีการได้ใช้เวลาร่วมกับเพื่อนๆ ก็อาจจะมีความหมายที่ดีไม่แพ้กัน การได้สร้างอนาคตไปพร้อมกับทุกคนก็มีความหมายเหมือนกันนะ
いい答えだ。
ต่อไปดีนี่นะ
覚えておこう。
ฉันจะจำเอาไว้ แล้วเธอมองเรื่องนี้ยังไงล่ะ
私は
ฉันเหรอ
<laughs> その質問に
นักล่าเงาคนนั้น
ファントムハンターは答えなかった。
ไม่ได้ตอบอะไรเกี่ยวกับคำถามนี้นะ
今宵の静寂は
ถ้างั้นให้แสงอันเงียบงาน
答えの代わりになるだろうか。
ยามค่ำคืนตอบแทนเขาก็แล้วกันนะ